ครอบครัว Family Medicine
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแวง เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่ตั้งอยู่ตามแนวชายแดน ไทย สปป.ลาว เป็นหน่วยบริการสาธารณสุขระดับประถมภูมิ รับผิดชอบพื้นที่ 13 หมู่บ้าน ในเขตพื้นที่ตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และการประมง มีวิถีชีวิต ประเพณีและวัฒนธรรม ผูกพันกับแม่น้ำโขง การปลูกสร้างบ้านเรือนจะอาศัยอยู่หนาแน่นตามริมแม่น้ำโขง รวมระยะทางตลอดแนวแม่น้ำโขงประมาณ 28 กิโลเมตร การดูแลผู้ป่วยเสมือนญาติ หรือหมอประจำตัว เริ่มต้นจริงจังตั้งแต่ปีพ.ศ. 2554 โดยทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแวง ริเริ่มและก่อตั้งทีมสุขภาพประจำตำบลขึ้น มีเครือข่ายการทำงานหลักคือ อสม.โดยการคัดเลือกมาเป็นอสม.เชี่ยวชาญเวชปฏิบัติครอบครัว เพื่อเพิ่มความรู้ทักษะให้เป็นนักบริบาลในการดูแลผู้ป่วยที่บ้านอย่างใกล้ชิด
แม้ว่าใครอาจไม่เห็นงานของเรา จงอย่าเศร้า
เรามีโครงการอบรมอสมเชี่ยวชาญด้านเวชปฏิบัติครอบครัวนี้ ก็เริ่มต้นจากการที่เราเห็นแล้วว่าภาระงานในชุมชนมันมีเยอะ พอมีเยอะเสร็จ เราก็เลยว่าเอ๊ะเราจะดูแลยังไงให้ ชาวบ้านได้รับ ความสะดวกและก็รวดเร็วในการเข้าถึงบริการด้านการสาธารณสุขได้เร็วขึ้น จากการที่ได้คัดเลือกอสมจากทั้งหมดที่ มีใน ตำบลเรานะคะทำไมต้องคัดเลือกมา 26 คน ที่จริงต้องอยากได้เยอะกว่านั้น แต่ความเป็นจริงแล้วก็คือเราอยากได้ต้นแบบของอสมที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติ
หลังจากผ่านการฝึกอบรมความรู้และทักษะที่จำเป็นแล้ว การทำงานของทีมหมอครอบครัวตำบลนาแวงก็เริ่มต้นขึ้น มีการจัดชุดอุปกรณ์ครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ในการปฏิบัติงานที่จำเป็น การแต่งกายที่เน้นเอกลักษณ์และเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อสร้างความเชื่อมั่นของผู้รับบริการ กระบวนการทำงาน เริ่มโดยการเยี่ยมบ้านเพื่อประเมินภาวะสุขภาพของผู้ป่วยตามกลุ่มเป้าหมาย ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มผู้ป่วยเรื้อรัง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส เพื่อนำมาวางแผนในการกำหนดการให้การช่วยเหลือการดูแลผู้ป่วยที่บ้าน มีการจัดการเรียนรู้โดยการประชุมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของทีมสุขภาพทุกเดือน ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐานหรือ CBL ข้อมูลแวดล้อมที่ได้จากอสม.ข้อมูลภาวะสุขภาพจากเจ้าหน้าที่นำมาประกอบและกำหนดเรียงลำดับในการวางแผนให้การดูแลผู้ป่วยที่บ้าน โดยการกำหนดเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบและอสม.ผู้ดูแลผู้ป่วย นอกจากนี้ยังมีการกำหนดทีมย่อยโดยแบ่งพื้นที่เป็น2โซน เพื่อให้เกิดความสะดวกและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของทีมสุขภาพ เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจและการทำงานเป็นทีม การบริการดุจญาติมิตรถือเป็นหัวใจสำคัญเมื่อมีหน่วยงานภายนอกเห็นความสำคัญของทีมสุขภาพ มีการประสานความร่วมมือให้การช่วยเหลือ อาทิเช่น อบต.นาแวง มีบริการรับส่งผู้ป่วยไปส่ง ยังโรงพยาบาลประจำอำเภอและโรงพยาบาลประจำจังหวัด มีหน่วยกู้ชีพทำหน้าที่ทั้งบริการผู้ป่วยฉุกเฉินและอุบัติเหตุฉุกเฉิน และนอกจากนั้นยังเป็นทีมเยี่ยมบ้านของทีมสุขภาพรพ.สต.นาแวงด้วย มีสภาผู้นำประจำตำบล พิจารณาการให้การช่วยเหลือเยียวยา กรณีผู้ป่วยยากไร้และยากจน มีกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อน บริจาคสิ่งของ อุปโภคและบริโภค ช่วยเหลือเยียวยา เพื่อให้ชุมชนนั้นมีความเข้มแข็ง และชาวบ้านอยู่ร่วมกันอย่างมีศักดิ์ศรี จากการทุ่มเทการทำงานมาตลอดระยะเวลาหนึ่ง ทำให้เกิดองค์ความรู้ในการดูแลผู้ป่วย มีการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน และนำมาพัฒนาเป็นเทคโนโลยีกายอุปกรณ์ประดิษฐ์เพื่อคุณภาพชีวิตชุมชน ซึ่งมีการจัดแสดงการถ่ายทอดองค์ความรู้ เป็นศูนย์ถ่ายทอดนวัตกรรมประจำตำบล ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแวง และนี่คือความภาคภูมิใจและขวัญกำลังใจของทีมสุขภาพตำบลนาแวง คือการได้รับรางวัลคุณภาพการให้บริการประชาชนระดับดีเด่น ปีพุทธศักราช 2554 จากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ กพร.และเป็นการสนองนโยบายของหมอครอบครัวของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อพัฒนาระบบบริการของการให้บริการหน่วยบริการปฐมภูมิต่อไป
ก็ไม่ท้อ
ทีมหมอครอบครัว นับว่าเป็นโครงการที่มีส่วนสำคัญ ที่ทำให้พี่น้องประชาชน ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ประกอบไปด้วยภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งในการสร้างสุขภาพ และดูแลสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนทำให้พี่น้องประชาชนมี สุขภาพที่ เข้มแข็งยั่งยืนตลอดไป
เมื่อความทุกข์เข้ามาสู่กายและหัวใจ